สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Real Time OS นะครับ หรือระบบปฏิบัติการแบบ Real Time นะครับ Real Time OS คืออะไร Real Time OS นะครับ คือระบบปฏิบัติการขนาดเล็กที่ใช้เพื่อความสะดวกในการทำงานหลายอย่าง และรวบและรวมงานในการออกแบบที่จำกัดทรัพยากรและเวลา ซึ่งโดยปกติจะเป็นกรณีในในระบบฝังตัว งานกระบวนการหรือ thread นะครับ เป็นฟังก์ชันอิสระที่ทำงานในลูปแบบไม่มีที่สิ้นสุด โดยปกติแล้วแต่ละฟังก์ชันจะรับผิดชอบต่อคุณลักษณะงาน ดำเนินไปอย่างอิสระในเวลาของตนเองและ stack หน่วยความจำ สามารถรับประกันการแยกเชิงพื้นที่ระหว่างงานด้วยการใช้หน่วยป้องกันหน่วยความจำฮาร์ดแวร์หรือ เอ็ม พี ยู นะครับ สถานะของงานถูกบล็อกหรือบล็อกนั่นเอง การงานที่กำลังรอเหตุการณ์อยู่นะครับ สอง พร้อมหรือ ready งานที่พร้อมจะทำงานบน ซี พี ยู แต่ไม่ทำงานเนื่องจาก ซี พี ยู ถูกใช้งานโดยงานอื่น สาม กำลังทำงาน งานที่ถูกกำหนดให้ทำงานบน ซี พี ยู ในขณะนั้นนะครับ ตัวกำหนดตารางเวลาใน Real Time OS นะครับ สองตัวนี้นะครับจะควบคุมว่างานใดที่จะรันบน ซี พี ยู นะครับ ตัวที่หนึ่ง Preemptive การสั่งงานอาจถูกขัดจังหวะ หากงานอื่นที่มีลำดับความสำคัญสูงกว่า แล้วก็มีความพร้อมกว่านะครับ สอง Cooperative การสลับงานจะเกิดขึ้นเมื่อต่อต่อเมื่องานที่กำลังรันอยู่ให้ผลตอบแทนนะครับ การสื่อสารระหว่างงานนะครับ โดยปกติงานหลายอย่างจะต้องแบ่งปันข้อมูลหรือเหตุการณ์ซึ่งกันและกัน และวิธีที่ง่ายที่สุดในการแบ่งปัน คือการอ่านและการเขียนตัวแปรส่วนกลางที่แชร์กันในแรมโดยตรง งานสามารถถูกบล็อกเพื่อให้ Object Real Time OS พร้อมใช้งาน Real Time OS ส่วนใหญ่มีวัตถุเช่น หนึ่ง คิวข้อความ First in first out เออเป็นคือคือคิวเพื่อส่งผ่านข้อมูลนะครับ ข้อมูลสามารถส่งโดยการคัดลอกหรือโดยการอ้างอิง ใช้เพื่อส่งข้อมูลระหว่างงาน ระหว่างตัวขัดจังหวะและงานนะครับ สอง สัญญาณนะครับ สามารถถือเป็นตัวตัวนับอ้างอิงเพื่อบันทึกความพร้อมในการใช้งานทรัพยากรได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเป็นสัญญาณ binary ในในหรือการนับนั่นเองนะครับ ใช้เพื่อป้องกันทรัพยากรหรือ synchronize ในการดำเนินการ สาม Mutex นะครับ คล้ายกับสัญญาณ binary ทั่วไปใช้เพื่อป้องกันทรัพยากรอย่างเดียวนะครับ สี่ กล่องจดหมาย คือตำแหน่งที่จัดเก็บอย่างง่ายเพื่อแบ่งปันตัวแปรเดียว แล้วก็ ห้า กลุ่มกิจกรรม หรือกลุ่มเงื่อนไขเอ่อเช่น ความพร้อมใช้งานของ Semaphore Queue Flag เหตุการณ์นะครับ การจัดสรรแบบคงที่นะครับ การใช้การจัดสรรหน่วยความความจำแบบคงที่สำหรับ Object Real Time OS นะครับ หมายถึงการสำรองหน่วยความจำใน Stack RAM สำหรับ Object Real Time OS สิ่งนี้จะช่วยให้มั่นใจว่าสามารถสร้างเอ่อ Object Real Time OS ได้ ได้สำเร็จช่วยประหยัดความยุ่งยากในการจัดการนะครับ ในแง่ของการกำหนดขนาด Stack นะครับ ที่จำเป็นสำหรับงานนั้นสามารถรันงานด้วย Stack ที่ขนาดใหญ่กว่าหรือมากหรือมากเกินพอ จากนั้นสามารถตรวจสอบใช้งาน Stack ใน Runtime เพื่อกำหนดเครื่องหมายเครื่องหมายได้นะครับ สรุปนะครับ Real Time OS มีคุณสมบัติเช่นการกำหนดตารางงานและ Object Real Time OS การสื่อสารระหว่างงานตลอดจน Stack การสื่อสารและ Driver ช่วยและยังช่วยให้นักพัฒนาสามารถมุ่งเน้นไปที่ layer แอปพลิเคชันของซอฟต์แวร์ฝังตัว และออกแบบซอฟต์แวร์ multitask ได้ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วนะครับ อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับเครื่องมืออื่นๆ ต้องใช้อย่างถูกต้องนะครับ เพื่อให้เกิดข้อมูลมากมากขึ้น ในการสร้างซอฟต์แวร์ฝังตัวที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพนะครับ นักพัฒนาควรทราบว่าเมื่อใดควรใช้คุณคุณสมบัติเอ่อ Real Time OS และวิธีกำหนดค่า Real Time OS ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม